สวัสดีครับ พบกับเรื่องเล่าของโบนะครับ วันนี้จะเสนอตอนอะไรนั้น เราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ เช้าวันจันทร์เด็กๆ ทุกคนเข้าห้องเรียนด้วยรอยยิ้ม วันนี้คุณครูแอนมีกิจกรรมวาดรูปชื่อว่า ตัวฉันในฝัน ทุกคนตั้งใจระบายสีอย่างสนุกสนาน หนูนิดวาดตัวเองเป็นคุณหมอ น้องต้นวาดตัวเองเป็นนักบิน น้องไม้วาดตัวเองเป็นนักเทนนิส ส่วนน้องใบหม่อน วาดรูปตัวเองเป็นนักเต้นใส่ชุดสีรุ้ง เมื่อถึงเวลานำเสนอผลงาน น้องใบหม่อนยืนขึ้นอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว แล้วพูดเบาๆว่า
หนูอยากเป็นนักเต้น เพราะหนูชอบเต้นทุกวันค่ะ
นายบอลเด็กผู้ชายโต๊ะใกล้ๆ มองน้องใบหม่อน แล้วหัวเราะเบาๆ ก่อนพูดออกมาว่า
ชุดเต้นสีรุ้งแบบนั้นเนี่ยนะ ดูแปลกจังเลย ใครจะอยากดูบ้างล่ะ
แล้วนายบอลก็หัวเราะเสียงดังเพื่อนบางคนเริ่มหัวเราะตามที่นายบอลพูด น้องใบหม่อนก้มหน้าด้วยความอาย และน้ำตาเริ่มไหลออกมาลงแก้ม คุณครูแอนเดินเข้ามาหาเงียบๆ แล้วนั่งลงข้างๆ น้องใบหม่อน
เด็กๆ คะ ทุกคำพูดของเรามีพลังมากนะคะ ถ้าเราใช้คำพูดที่อ่อนโยน ก็จะทำให้เพื่อนรู้สึกดี แต่ถ้าเราพูดแบบไม่คิด อาจทำให้เพื่อนเสียใจได้นะคะ เข้าใจไหมคะ น้องบอล
น้องบอลได้ยินคุณครูแอนพูดดังนั้น น้องบอลรู้สึกผิดมาก บอลค่อยๆลุกขึ้น แล้วเดินมาหาน้องใบหม่อน น้องบอลพูดกับใบหม่อนว่า
น้องใบหม่อน บอลขอโทษนะ เราไม่ได้ตั้งใจ ทำให้ใบหม่อนเสียใจและร้องไห้เลย รูปของใบหม่อนสวยมากจริงๆ เราอยากดูใบหม่อนเต้นบ้างจัง
น้องใบหม่อนเงยหน้าขึ้น มองน้องบอล แล้วก็ยิ้มทั้งน้ำตา ใบหม่อนตอบกลับน้องบอลว่า
จริงเหรอ งั้นวันพรุ่งนี้เราจะเต้นให้ดูนะ
คุณครูแอนยิ้มกว้างและรู้สึกดีใจที่เด็กๆ รู้สึกดีต่อกัน แล้วคุณครูแอนก็พูดกับเด็กๆว่า
นี่แหละเด็กดีของคุณครูแอนนะคะ ทั้งรู้จักขอโทษเพื่อนและให้อภัยเพื่อน คำพูดของเราสามารถทำให้เพื่อนยิ้มหรือร้องไห้ได้นะคะ เพื่อนทุกคนมีความแตกต่างกัน แต่ไม่มีใครสมควรถูกล้อเลียนหรือดูถูก ให้เรารักและเข้าใจกัน จะทำให้ห้องเรียนเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะ
ข้อคิดจากเรื่องเล่าวันนี้ก็คือ เพื่อนทุกคนมีความแตกต่างกัน แต่ไม่มีใครสมควรถูกล้อเลียนหรือดูถูก ให้เรารักและเข้าใจกัน จะทำให้ห้องเรียนเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้โบโบ้ด้วยนะครับ